皆さん、おはようございます。สวัสดีค่ะ
何これかわいい。
なんか落書きされてる。
あー、いっぱい。おー。わ。นี่เขาเป็นถนนนะคะ นี่เขาทำลวดลาย Go ว้าว Go go ว้า すごい。
あ、これすごい。これ何書いてあるんだって。
えー。
かわいい。これ漫画。
うわ、すごい。
これなんだ、これはなんだ。
えー。
えママ、ママ、わかった。見て。カバが帽子かぶってる。
これ何？
カバ。カバが帽子かぶってる。
カバカバおー、すごい。
あ、これ。顔描いてる。ママの顔見た。
<laughs> すごい、これは何？これこれ。わ、เด็กญี่ปุ่นนะคะ เขาเขาวาดการ์ตูนเก่งนะ เนาะ มิยูก็วาดรูปเก่ง มิยูอยากเป็นคนวาดการ์ตูนใช่ไหม
はい。
อยากทำงาน animate ใช่ไหม มิยูอยากเป็นคนนักเขียนการ์ตูนนะคะ นักเขียนการ์ตูน เฮ้ยนี่น่ารักชมพูน่ารักเหมือนหนูเลย ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ โดราเอมอนปะ
どれこれ
อืม
じゃない。
ไหนดูนี่มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่ารัก
え
ขนมนะที่เรากินขนมใช่ไหม
うん。
ใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะ อันเนี้ย อ๋อ
ラーメン。
อันเนี้ย
ママ。ラーメン。
อันนี้ราเมง ว้ามีน้ำด้วย มีน้ำด้วย มีเปรี้ยวกะ
プリン。
บุดิง
うん。
ว้า มีบุดิงด้วย อันนี้อะไรอ๋อดงกุริ
夏ぼっくり。
นัตสึบักกุริ
えっと、
ว้า
うわ、
ว้า
この人すごい。この人すごい。
ว้า すごい
この人すごい、めっちゃ。
โอ้นี่เก่งเนาะเอ้ยมี
はい。
มีใบกิ่งมังด้วยอ่ะ
うん。
ใบกิ่งมัง เปียก เปียกไหมลูกระวังนะ ดูนะคะ เขาวาดรูปเก่งเนาะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มิยูปิดเทอมเป็นวันที่สองนะคะ วันนี้ก็พาลูก พาลูกมาเล่น อ่า มาเรียนรู้นะคะ สวนสนุก อ๋อนี่เขาวาด เขาเรียนรู้ อันนี้เป็นบนทางเดินนะคะ ให้เด็กๆได้ทำศิลปะ มาเต อันนี้อะไรอ่ะ โมมิน อันนี้อะไรนะ เฮ้ย อันนี้มิกกี้เมาส์ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ มิจัง มิจัง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลูก
うん、これ
อืมโปเกมอน
ピカチュウ。
ปิกาจู
見て、ママの足元。
ว้า
あ、これ、これ前、はずき先生好き。うー
นี่
これ、これとこれはなんか似てる。
すごい。
ハート。
ハート。
またやっちゃった。
ピョン。 <laughs> おー。何か、上手。
ママ、これすごい。
うわー。เดี๋ยวนะ อันนี้จะโอปะ
これ長いやつね。
โอ้ นี่ไงมีดอกที่บ้านที่คากุดะไง
うん、ママ、
ดอกสีเหลือง
何か文字、文字。
ภูเขาน้ำแข็ง
ママ。
คาก้านะคะ
あ、ダンゴムシ。ダンゴムシの赤ちゃん。
<laughs>
見て、ダンゴムシの赤ちゃん。
อืม
見て、これ文字綺麗じゃない？
ว้า
これ文字綺麗。
すごい。これ、飛行機。これ何？ <laughs> エイリアン。
あ、待って、これエイリアン。これもエイリアン。
<laughs> すごい。
わー。
ว้าว
見て、ダンゴムシ。
ไม่ดูแมลงอะไรนะ
ダンゴムシ。
ดังโงมุชิมิจังเหรอทำเหมือนเหรอเอเลี่ยน
やー。
ยา
で。
<laughs> นี่น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย ไปขี่ดิ
エイリアンが新幹線に
ลองทำขี่ด้วยดิ ขี่ ฝนตกอ่ะ ฝนมันตก อืม ไปอันนี้ไหมไปไอที่ เดี๋ยวนะคะ พามิอยู่มากินอุด้งอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศ ภูเขาฝนตก
ママ、見て、これはそうです。
อืม แน่
かわいい。
แล้วก็ฝนกำลังตกนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งให้มิยูกินกับคุณแม่ นี่ต้องแกะให้หน่อย แกะให้หน่อยค่ะเดี๋ยวอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดนะคะ อันนี้อุเมะหรือว่าบ๊วยดองนะคะ ญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้คือวากาเมะนะคะ อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เส้นอุด้งนะคะ น้ำใส ไม่มีเครื่องปรุงเหมือนบ้านเรานะคะ เขาให้ยังไงเราก็ต้องกินอย่างนั้นนะคะ <laughs> ไม่มีเครื่องปรุงเพิ่มหรือลดก็ไม่ได้นะคะ นี่เราก็จะเอาเส้นใส่ให้ลูกสาว เขาก็จะมีพริกไทยอะวากาเมะกินได้ไหมลูก เขาก็จะมีพริกไทยกับพริกป่นให้เรา แต่มันไม่เผ็ดนะคะ
スーパーに
อือฮึ แล้วเราก็เอาน้ำมันเยอะนะคะ กินไม่หมดนะ เราก็สั่งถ้วยหนึ่งห้าร้อยสี่สิบเยน แล้วเราก็กินกับลูกแบ่งกันนะคะ พอไหมลูก เอาอีกไหมเอาเต้าหู้ทอดไหม
だっけ。
เอาตั้งไว้
これ YouTube じゃないの。インターネットがない。